ยูอาร์ซี เปิดไลน์อัพแคมเปญ ฟันโอ ทิวลี่ แจกโชคหนัก ต้นปีลุ้นรางวัลมูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาท บริษัท ยูอาร์ซี ประเทศไทย จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายขนมขบเคี้ยวชั้นนำภายใต้แบรนด์ Jack'n Jill นำโดย นายฐานัท สุวรรณรักษ์ รองประธานและผู้จัดการทั่วไป ประเทศไทย ลาว และกัมพูชา เดินเกมการตลาดในไทย พร้อมจัดหนักส่งแคมเปญใหญ่ และกิจกรรมการตลาดมากมายตลอดทั้งปี ประเดิมด้วยกิจกรรมแรกในงาน ฟันโอ ทิวลี่ แจกโชคใหญ่รับต้นปี 2025 เปิดตัว 2 แคมเปญแจกโชคหนักส่งตรงถึงผู้บริโภค ทิวลี่แจกใหญ่เวอร์ เวเฟอร์ทองคำ รวมมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท และฟันโอมินเนี่ยน แก๊งป่วนชวนซิ่ง ชิงโชคใหญ่ รวมมูลค่ากว่า 3 ล้านบาท เพื่อส่งความสุขคืนกำไรให้แก่ผู้บริโภค ที่สนับสนุนกันมาอย่างยาวนาน ภายในงานอัดแน่นไปด้วยความสนุกสนานมากมาย พร้อม special show จาก 2 หนุ่มพรีเซนเตอร์ เบิ้ล ปทุมราช พรีเซนเตอร์แบรนด์ฟันโอ และโจอี้ภูวศิน พรีเซนเตอร์แบรนด์ทิวลี่ ร่วมสร้างสีสันที่จัสโค สามย่านมิตรทาวน์
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานเปิดตัวแคมเปญหลักของเรานะคะทั้ง2แคมเปญนะคะก็คือLucky Draw แคมเปญของทั้ง Fun-O และ Tilly นะคะซึ่งเป็นแคมเปญใหญ่นะคะที่เราจัดต่อเนื่องนะคะปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะคะก็ถือเป็นการคืนกำไรนะคะแล้วก็ตอบแทนผู้บริโภคนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะแบรนด์ Fun-O แล้วก็ Tilly ด้วยดีเสมอมาค่ะ
ค่ะอย่างในปีที่ผ่านมาค่ะในเรื่องการทำแคมเปญอะความสำเร็จเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับการตอบรับนะคะแล้วก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะของทั้ง Fun-O แล้วก็ Tilly นะคะเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ มากกว่าที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยค่อนข้างสูงนะคะก็อย่างที่บอกก็ต้องขอบคุณผู้บริโภคอีกครั้งนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะของแบรนด์ Fun-O แล้วก็ Tilly นะคะ ค่ะ
ค่ะและอย่างปีนี้นะคะ Fun-O กับ Tilly Lucky Draw แคมเปญเราจะมีไฮไลท์อะไรกับผู้บริโภคบ้างคะ
ค่ะ ปีนี้นะคะเราจัดใหญ่จัดเต็มนะคะทั้ง2แคมเปญเลยนะคะโดย Fun-O เนี่ยเราก็มากับแคมเปญนะคะที่เป็นการ collab กับ Minion นะคะซึ่งเป็น character นะคะชื่อดังแล้วก็มี character ที่มีความสนุกสนานนะคะเข้ากับแบรนด์ Fun-O ของเรานะคะซึ่งปีนี้เนี่ยชื่อแคมเปญก็คือจะเป็น Fun-O X Minion นะคะแก๊งป่วนชวนซิ่งนะคะ ลุ้นโชคใหญ่มูลค่ากว่า3ล้านบาทนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยเราก็มีการแจกรถนะคะ MG5 Pro นะคะถึง3คันด้วยกันนะคะแล้วก็มีการแจก iPad นะคะทุกสัปดาห์รวมถึง มีการแจกตัว Art Toy นะคะ ซึ่งเป็น character นะคะ ตัวที่ Limited Edition เลยนะคะ เป็นตัว Molly Minion นะคะ ทุกเดือนเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของ Tilly นะคะ เราก็เป็นแคมเปญใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นชื่อแคมเปญว่า Tilly นะคะ แจกใหญ่เวอร์เวเฟอร์ทองคำนะคะ ปีนี้เราก็มาพร้อมกับการแจกทองคำนะคะ มูลค่า 10 บาทนะคะจำนวน 3 รางวัลด้วยกันนะคะ ก็เป็นการแจกทุกเดือนนะคะ รวมถึงมีการแจกจี้ทองคำนะคะทุกสัปดาห์ตลอด 3 สัปดาห์เช่นเดียวกันนะคะ ก็ต้องถือว่าทองคำตอนนี้ก็มีมูลค่าค่อนข้างสูงนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ถูกใจนะคะ แล้วก็เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคนะคะ ในปีนี้เป็นอย่างมาก
อ่ะอย่างเบิ้ลปทุมราชปีนี้ปีที่ 2กับการเป็นพรีเซนเตอร์ต่อเนื่องเลยยังไงบ้างคะวันนี้
ครับ ดีใจมากๆครับ ดีใจมากๆ ก็จริงๆแล้วฟันโอเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเบิ้ลตั้งแต่เด็กนะครับ อันนี้ก็เรากินอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่เราต้องมาเป็นผู้นำในเรื่องของการที่เชิญชวนพี่น้องทั้งกิจกรรมแล้วก็การให้มากินฟันโอเยอะๆมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สำหรับผมมากๆรวมถึงผู้บริหารทุกคนก็จริงๆเป็นการทำงานที่ ง่าย แต่ละเอียดแล้วก็ ทุกตัวที่ปล่อยออกไปไม่ว่าจะเป็นภาพกราฟิกดีไซน์ในโซเชียลเบิ้ลรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับทั้งตัวพรีเซนเตอร์แล้วก็ลูกค้าที่บริโภคมากๆครับรวมถึงแคมเปญใหญ่ๆทุกปีดีใจที่ยังมีส่วนร่วมอยู่ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นผู้นำในการเชิญชวนมากๆครับฟันโอก็คือหนึ่งในใจครับผม
อ่ะอย่างโจอี้ล่ะคะปีนี้ก็ต่อเนื่องกับการเป็นพรีเซนเตอร์ปีที่2เช่นเดียวกัน
ครับก็ ดีใจครับเหมือนคุณเบิ้ลพูดเลยครับก็แบบว่า
เอาอีกแล้วรอบกูอีกแล้ว
จริงๆก็ดีใจครับเพราะว่าเราก็แบบเหมือนเติบโตมากับทิวลี่อะครับพอวันหนึ่งเราได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นทั้งปีแรกก็ปีที่สองมันก็เป็นเหมือนแบบ ขอบคุณมากๆที่ให้ผมได้เป็นแบบส่วนหนึ่งของเขาเรียกว่าขนมที่คู่กับคนไทยแบบนี้ครับก็ อนาคตหรือยังไงผมก็จะทำเขาเรียกว่าทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับ
ค่ะอย่างเบิ้ลกับโจอี้เราได้มีการลงไปร่วมแคมเปญนี้อย่างไรบ้างดีกว่า
วันนี้เหรอครับ
หรือว่าวันต่อไปที่แบบเขามีแคมเปญไปแจกเราไปร่วมแคมเปญเขาอย่างไรบ้าง
จริงๆเราได้หมดเลยนะครับอยู่ที่ผู้บริหารแจ้งมาเลยเพราะว่าจริงๆถามว่าการที่เราสามารถโปรโมทในการใกล้ตัวสุดน่าจะเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียการไลฟ์สดใน TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆแล้วก็มีการเชิญชวนเวลาที่มีผู้จัดการหรือว่าผู้บริหารแจ้งมาส่วนแคมเปญที่ออกจริงๆผมอยากจะรู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่าอย่างวันนี้เราได้เห็นการรีมิก สองอย่างรวมกันทั้งฐานะพรีเซนเตอร์แล้วก็นักร้องศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับได้ออกมาให้ข่าวเรื่องของแคมเปญแล้วก็ได้มาร้องเพลงให้กับสื่อมวลชนฟังผมว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่ดีมากๆแล้วก็หวังว่าในอนาคตจะมีการไปแบบอยู่นอกสถานที่เจอ FC แล้วก็แฟนคลับแล้วก็ได้เชิญชวนเขามาฟังเพลงแล้วก็มาร่วมแคมเปญกับเราอะไรอย่างนี้ครับ
อยากให้เชิญชวนประชาชนผู้บริโภคได้เข้าร่วมแคมเปญดีๆแบบนี้หน่อยละกันนะ
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับจริงๆไม่จะเป็นแค่เป็นเรื่องของเจอผมในแคมเปญหรือว่าอีเวนต์ของฟันโออย่างเดียวสามารถเจอทุกคอนเสิร์ตหรือว่าทุกกิจกรรมผมก็จะแจ้งข่าวบอกตลอดนะครับเพราะว่าเบิ้ลจะเป็นคนที่พกฟันโอไปในรถตลอดเวลากินจะแกล้งน้องๆพี่ๆศิลปิน FC อะไรเงี้ยตลอดสามารถถ่ายรูปแล้วก็แฮชแท็กแคมเปญแล้วก็ร่วมกิจกรรมเยอะๆนะครับยังไงอยากให้ทุกคนได้ ทองคำแล้วก็ได้รถได้ iPod iPad iPod อะไรล่ะให้ทุกคนได้ iPad นะครับ มันเป็น iPad Pro แล้วก็ limited มากๆ รวมถึงการรีมิกตุ๊กตาตัวล่าสุดอย่างน้องมอลลี่อย่างเงี้ยผมเองก็ยังอยากได้เลยยังอยากให้ทุกคนร่วมกิจกรรมเยอะๆนะครับ
อ่ะโจอี้ฝากอีกสักหนึ่งคนค่ะ
ครับก็เดี๋ยวก็จะมีข่าวสารให้ทุกคนได้ติดตามในเพจของผมนะครับแม้กระทั่งกิจกรรมแคมเปญต่างๆนะครับอีกที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้าไปร่วม กิจกรรมแคมเปญเยอะๆเพราะว่าได้ลุ้นรางวัลทองคำอย่างที่คุณเปิ้ลบอกมีตุ๊กตามอลลี่ด้วยผมรู้สึกว่า เนี่ยกลับบ้านไปเนี่ยผมจะไปซื้อเทลลี่มากินอีกแล้วก็จะส่งรีบส่งไปเลยฮะ
ค่ะคุณพรทิพย์เชิญชวนฝากสุดท้ายเลยค่ะ
ค่ะก็นะคะก็ยังไงก็ขอฝากแคมเปญใหญ่2แคมเปญนะคะที่ของทั้ง Fun-O แล้วก็ Tilly ด้วยนะคะก็ถือเป็นแคมเปญใหญ่ที่เราเปิดตัวมาในปีนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะก็สามารถดูรายละเอียดนะคะแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมผ่านทาง QR Code นะคะที่บน packaging ได้เลยนะคะแล้วก็มีของรางวัลใหญ่นะคะรออยู่มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นรถนะคะหรือว่า เวเฟอร์ทองคำนะคะมูลค่าถึง10บาทด้วยกันแล้วก็ Limited Edition นะคะอย่างเช่น Molly Minion นะคะก็รออยู่อยากให้ทุกท่านนะคะส่ง ฉลากหรือว่าส่งใบเสร็จเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะ